เสียงมาตามตามที่ติดครับ แหมไม่ยอมน้อยหน้า ปลาเกลือครับสะสมไปแล้วกัน ใช่ไหมโอ้เหมือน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 ใช่ครับใช่ใช่ฟันธงครับเสียเรียงฟันธงละใช่มันแน่นอน โอเค ดูตัวอะไรเสียเหยื่อครับดิ้นแรง เหมือนเหมือนอยู่ครับใกล้เคียงข้าง โอ้ไม่ใช่ครับ ก็เหมือนกัน หมอตีครับหล่อ โอเคครับอีคิว
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆ ที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ใหญ่บางระจันจากทีมรวมพลสาธุฟิชชิ่งนะครับ มีโอกาสได้มา test หมายบ่อเทียนทะเลซอยยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ข่าวมาว่าจะพักบ่อนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจะพักบ่ออีกสักระยะหนึ่งก็ลงปลาใหม่นะครับ วันนี้ก็เอาเหยื่อ ชาละวันนะครับของเสี่ยขวัญนะครับ มา test ก็เลยเอามาทดลองทดสอบนะครับคู่กับไฮเกรดซุปเปอร์จิ๋วของร้านฮิปโป ใช้ควบคู่กันนะครับตอนนี้ ตะเพียนน่าจะดึงแล้วตอนนี้ เดี๋ยว จะส่งผลงานมาให้ชมกันนะครับ ก็ รอติดตามกันนะครับ ครับตอนนี้มีผู้มาเยือนนะครับไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรข้างหน้า เดี๋ยวนะขอเช็คครับ ตีระยะไกล ของเล็กครับวันนี้ของเล็ก ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ตอนนี้คู่หูมาสมทบแล้วครับ เสียเลี้ยงมาแล้วครับเสียเลี้ยงทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆรอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่ง
อ่าเพิ่งมาถึงครับ กองหนุน อันนี้แผนกคัดไซส์เลยนะครับ
เดี๋ยวขอโดบกาแฟก่อน
<laughs> นี่ ต้องเพิ่มพลังตอนเช้าก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวมีสวยๆเดี๋ยวรายงานเข้าไปครับ เอาอุ้ยเสียเลี้ยงได้ปลาอะไรขึ้นมาครับเนี่ย
โอ้ยนิน
โอ้ ปลานิลตัวสวยครับ โชว์ผลงาน อืมมาถึงปุ๊บก็ได้เลยครับ ไปซื้อเสบียงกลับมา กินต้อนรับเลย โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
รายงานมาเป็นระยะ เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่คัดไซส์ตอนนี้ยังไม่คัดไซส์ โอเคนะครับผม ตอนนี้
ใหญ่เทปเล็กเอาเอง
เสียเรื่องกำลังจะเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ
จัดการคัดไซส์
คัดไซส์แล้วครับตอนนี้ประกอบเหยื่อแล้ว กำลังเลือกไซส์อยู่ เดี๋ยวมีผลงานสวยๆเดี๋ยวนำมาฝากครับตอนนี้ตะเพียน ยังไม่ได้ช็อตเลย นั่นแหละ โอเคเข้าตรงนั้นพอดี แต่งตัวรอเลย ตอนนี้แดดแดดเริ่มแรงแล้วครับ ลมเริ่มมา มีผลงานที่เด็ดมาฝากครับ บรรยากาศ ยังโอเคเหมือนเดิมครับ ตะเพียนเริ่มห่างตัว เดี๋ยวมีไซส์สวยๆเดี๋ยวนำมาฝากนะครับ นะครับ อุ้ย ปลาเลยครับกินคู่เลยครับ เอาลุด ยังอยู่ครับยังอยู่
หัว
โอ้โดนหัวครับ เรียงเชิญท่านผู้ชมเลยครับ
โอ้ย
หัวกินครับของผมน่าจะเป็นตะเพียน สายโอ้จริงๆนะครับ มาแล้วครับ
ไหนครับโอ้โห มาแล้วครับ คู่ครับ
มาครับแพ็คคู่ครับในตะเพียนกับปลานิลครับ แพ็กเกจคู่เลย มุมกล้องอาจจะไม่สวยขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากตั้งกล้องแล้วไม่มีช่างภาพประจำทีมนะครับนี่
เกี่ยวหัวชิวๆครับ
โอ้ครับเสียเรื่องครับเกี่ยวหัวครับ โอเคนะครับ ผลงานเริ่มเข้าแล้ว หลุดพอดีเลย
ต่อ
เอาละครับเจ้าตัวใต้น้ำเล่นงานผมก็ให้นะครับ น่าจะเป็นตะเพียนน่าจะเป็นเป้าหมายนะครับมันวิ่งออกข้างอย่างเงี้ย น่าจะเป็นตะเพียนครับ เดี๋ยว
มันจะออกซ้ายออกขวา
ใช่มาแล้วครับ อุ้ย ใช่เลยครับ
โอ้เยี่ยม
ขอตักแล้วกันครับเพื่อความชัวร์ครับ คงตักอาจจะลำบากนิดนึง
ไซส์เดียว กับที่ไอ้ขวัญเอาไปอ่ะ
ไปต้มเค็ม เออ
ต้องเต็มดี
ไซส์กำลังสวยเลยครับ ต้มเค็ม โอเคนะครับ มาแล้วครับ สีเหลืองขึ้นมารับปลาเลยครับ อ้าว
หมอทั้งคู่เลย
ปลาทูครับ
โอ้โห
นี่ โชว์ท่านผู้ชมหน่อยปลาเกลือแต่ไซส์สวยอยู่ครับ
เกลือครับ สวยครับ ปลาทูนะครับปลาทูอันนี้ปลาทู
แหม ปลาทู เดี๋ยวขอโชว์หน้ากล้องหน่อย <laughs> เนี่ยนานๆครั้งแต่เน้นครับสองตัว โอเคนะครับ แจ๋วเลยครับ เอาละครับ โดนโจมตีแล้วนะครับ น่าจะเป็นเป้าหมายของเราครับ เสือเลี้ยงว่าไงครับ ใช่ไหมโอ้เหมือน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 
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ ฟันธงแล้วครับเสือเลี้ยงฟันธงแล้ว ใช่มันแน่นอน
ใช่ซ้ายฝาซ้ายฝา
นิดเดียว โอเค
ใช้สวยใช้งามครับท่าน
สวยอยู่นะ
ใช้เป้าหมาย
เดี๋ยวเรื่องฟันธงแล้ว โอเคไซส์สวยอยู่ครับไซส์สวย โอเคนะครับ หลอกกินเหยื่อเราอีกแล้ว เสือเหลืองโดนหลอกกินเหยื่ออีกแล้วครับ สามสี่เมตรแล้วหลอกกินเหยื่อเดียวเลย เดี๋ยวจะเป็นปลาเก๋า เริ่มหงุดหงิดแล้วครับ หลอกกินเหยื่ออย่างเดียวเลย อุ้ย เผลอ
นี่มันรูดลงมาหรือว่า
เผลอครับ ไหนเออลูกขึ้นมาดันดันดัน เผลอเมื่อกี้กระชากไปครับ เผลอตะเพียน โอเคครับเดี๋ยวลองล่ามหน่อย ด้วย ตัวอะไรช่วยเหยื่อครับวิ่งแรง น่าจะเหมือนเหมือนอยู่ครับใกล้เคียง ออกข้างครับ โอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> ดึงซะเหมือนจ้ะ หมอสีครับ หลอก โอเคนะครับผิดคิว อ่ะสีเหลืองมาตามมาติดๆครับ
นินน้อยครับนินน้อยนินน้อย
แหมไม่ยอมน้อยหน้า ปลาเกลือครับสะสมไปเหมือนกัน ไม่ปล่อยไว้ หลกบ่อนะครับ เก็บ
ไม่ให้เสียเที่ยวครับ
เก็บเล็กผสมน้อยไปเสียเหลือง โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับขณะนี้ก็ใกล้จะได้เวลาถอนตัวนะครับ ก็ ห้าโมงกว่าๆแล้ว ปลาก็เริ่มกินหางแล้ว เนื่องจากมีเครื่องจักรทำงานอยู่ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจาก เสี่ยขวัญ จาก ทีมชาละวันฟิชชิ่งนะครับเจ้าของสูตรเหยื่อนี่ตามมาสมทบ เดี๋ยว ทักทายกับเสี่ยขวัญนิดนึงนะครับ อ้าวเสี่ยขวัญครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ทางนี้ครับ ไปกับเพื่อนสมาชิก
ครับ สวัสดีคร
เสี่ยขวัญันี่ครับจากทีมชาละวันฟิชชิ่งเจ้าของสูตรเหยื่อครับอ่ะ
บ ครับผม
โปรโมทเหยื่อสักนิดนึง
อ่า ติดต่อได้ครับทาง Facebook ครับ เหยื่อฉลามฟิชชิ่งครับผม อ่า เข้าดีครับ โอเคอยู่ อ่า
รอบก่อนเสี่ยขวัญมาจัดการนะครับยี่สิบโลนะครับบ่อนี้
ครับผม
นี่ใกล้เวลาละนี่นะได้ได้เกียรติให้เกียรติมาสมทบตามมาตีให้ดูเลยเป็นเกียรติ <laughs> อ่ะนู่นภรรยาเสี่ยขวัญ
ครับผม ครับ
นั่นก็มือโปรเหมือนกันนู่น เดี๋ยวนี้
โปรมูโปรครับ
ฝีมือใช้ได้เลยครับ ไม่แพ้กันเลย ตีเหยื่อสุดยอดเลย เข้าหมายถึงเม็ดอยู่ในทีมของน้าเหลิมครับน้าเหลิม บ่อเหมา ไปไหนไปกันเสี่ยขวัญกับน้าเหลิมเนี่ย ทีมเดียวกันเลยเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไป ร่วมแจมกับทีมชาละวันฟิชชิ่งกันน้าเหลิมนะครับเนี่ยเสี่ยขวัญ ก็เป็นรวมพลสาธุฟิชชิ่งเดิมครับตอนนี้แยกตัวมาเป็น ชาละวันฟิชชิ่งแล้วตอนนี้โอ้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา นะครับผมเดี๋ยวจะสรุปผลงาน ให้สมาชิกได้ชมกันนะครับผมว่าได้ประมาณเท่าไหร่ โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เอาละครับวันนี้เสี่ยขวัญเจ้าของสูตรครับ มีผลงานครับ งัดขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหตัวสวยจ้ะนี่ครับเป้าหมายของเราเลยครับ
สวย สวยงามครับ
เสี่ยขวัญโชว์นะครับ ว้า ของเขาดีจริงๆครับ ตัวสวยด้วย กำลังเก็บผลงานไปเรื่อยครับตอนนี้ใกล้ ใกล้จะได้เวลากลับแล้ว ได้ผลงานนี่ เสียเลี้ยงจะถอนอย่างเดียวครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวสรุปผลงานให้ชมครับ สักครู่นะครับผม ครับผมขณะนี้ก็ได้เวลา สรุปผลงานให้เพื่อนๆสมาชิกได้ ชมกันนะครับว่าวันนี้ ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยเสียขวัญเสียเลี้ยง นี่ครับ กับฝีมือครับอ่ะมาชมบาทด้วยกันผลงานด้วยกันเลย ไปเสียไปเสียเลี้ยงก็เสียขวัญไปโชว์ปลาหน่อยครับ โอ้ เพี้ยน
สวยงามสวยงาม
พอได้ครับพอได้ เหยื่อ เหยื่อชาละวันฟิชชิ่งครับ นี่เจ้าของสูตรมาเองเลยครับ
ครับครับ
ตอนแรกบอกว่าไม่ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้าตามมาเลยครับแนะนำ เข้าจริงๆครับผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับทะลุเป้า ผลงานนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทีมรวมพลสาธุฟิชชิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการนำเสนอ คลิปต่อๆไปนะครับฝากทีมงานชาละวันฟิชชิ่งด้วยนะครับ นี่ก็มีผลงานนำเสนอ มาเรื่อยๆเหมือนกันครับเสียขวัญเสียเลียงนี่ก็อยู่สาธุฟิชชิ่งมายาวนานนะครับผม ก็ขอปิดแมตช์ บ่อต้นไผ่ซอยเทียนทะเลซอยยืดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีโอกาสไปสำรวจบ่อใหม่ก็จะนำเสนอเพื่อนๆสมาชิกต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะ